ถึงกับขนลุกสุนารีร้องเพลงกล่อมลูกให้ย่านาคฟังก่อนล้วงไหได้เลขดัง ใกล้เข้ามาแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 หรือหวยรัฐบาลไทยทั้งนี้นักเสี่ยงโชคหลายคนต่างตามหาแหล่งเลขเด็ด จากทั่วทิศเพื่อมาลองเสี่ยงโชคในครั้งนี้ไม่ว่าจะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดหรือสถานที่แปลกๆที่โด่งดังก็ถือเป็นแหล่งที่นักเสี่ยงโชคเฝ้าตามหาเพื่อไปกราบขอพรให้มีโชคลาภได้เลขเด็ดวันนี้ ล่าสุดสุนารีราชสีมา นักร้องลูกทุ่งสาวที่หลงไหลในตัวเลข โพสต์คลิปขณะได้ไปร้องเพลงกล่อมลูกให้ย่านาคฟังพร้อมกับขอเลขเด็ดย่านาค โดยสุนารีได้ระบุในโพสต์ว่า พี่สุไปร้องเพลงให้ย่านาคฟังพร้อมขอเลขเด็ดมาให้ได้เลขแล้วไปซื้อที่หงทองกันเด้อ โดยการล้วงไหซึ่งสุนารีก็ได้ล้วงไหถึง 3 ครั้งซึ่งก็ได้ตัวเลข 177 และเจ้าตัวก็ยังบอกกับแฟนๆที่มาไหว้ย่านาคในวันนั้นว่าอย่าลืมบวกขึ้นและลบลงอีกด้วย